ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมานะครับพูดถึงเรื่องในการฝึกความเร็วนะครับฝึกความเร็วว่า เล่นยังไงให้มันเร็วขึ้นนะครับให้มันเร็วขึ้นฝึกยังไงเพราะมีหลายคนถามเข้ามาว่า ฝึกยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ยกตัวอย่างมาสักท่อนหนึ่งนะครับแล้วมาลองดูว่าเอ๊ะมันจะต้องฝึกยังไงให้มันเร็วขึ้นนะครับผมก็จะยกท่อนหนึ่งของ Grand Overture นะครับเป็นท่อน Scale นะครับ ท่อนนี้นะครับก็ ครับ step แรกนะครับก็จะต้องจำให้ได้ก่อนนะครับต้องจำให้ได้ก่อนนอกเหนือ อะไรทั้งสิ้นก็ต้องจำให้ได้ก่อนเลยนะครับนะครับก็มาดูนะครับจำให้ได้ก่อนพาส จำ passage ให้ให้แม่นไม่ให้แม่นๆนะครับแล้วซ้อมช้าๆก่อน อ่านะครับดูอย่างนี้นะครับอย่างนี้พอเราจำได้แล้วนะครับจำได้แล้ว step ที่สองนะครับเราก็จะมาฝึกลักษณะมือขวาที่เป็นลักษณะสวิงนะครับสวิงก็คือว่าเป็นลักษณะตัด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 อย่างนี้นะครับคือถ้าเรายิ่งยิ่งทำให้ให้มันติดกันได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับเป็นตัดตัด ตัดตัด ตัดตัดอ่ายิ่งติดกันเนี่ยคือนิ้วเราจะ move ได้เร็วขึ้นเพราะว่าเวลาเราเล่นเร็วๆเนี่ยคือกล้ามเนื้อมันจะต้อง move ตัวได้ได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกันต่อเมื่อกี้ฝึกช้าๆก่อนเริ่มจำได้ค่อยต่อไปเราก็เริ่มฝึกงี้ นะครับน่าเราเริ่มได้ละได้ทั้งสองอย่างแล้วคราวนี้ก็ต้องมีมีตัวช่วยนะครับอันนี้ครับผม เขาเรียกว่า metronome นะครับหรือ metronome นะครับ ก็มาเริ่มฝึกนะครับก็เปิด speed ที่เราฝึกก่อนนะอาจจะยกตัวอย่างผมอาจจะเริ่มที่แปดสิบแล้วผมก็จะซอยเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นเพราะว่าเวลาฟังจังหวะก็ได้ชัดเจนขึ้นนะครับก็เริ่มฝึกช้าๆก่อน เนี่ยฝึกช้าๆก่อนนะครับจนรู้สึกแม่นขึ้นปุ๊บเราก็ฝึกสลับกับการอย่างนี้ นะครับแล้วก็ฝึกสลับกันไปนะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆแปดสิบ เก้าสิบหนึ่งร้อยอ่ะยกตัวอย่างมาหนึ่งร้อยปุ๊บก็ต้องคือพยายามฟังจังหวะดีๆนะครับค่อยๆฝึกนะครับ ฝึกจนให้มันรู้สึกแม่นๆแล้วค่อยเพิ่ม speed ขึ้นไปหนึ่งร้อย ร้อยหนึ่งคล่องนะครับเล่นจนคล่องนะครับเล่นให้มันสบายนะครับต่อไปก็อาจเป็นร้อยสิบร้อยสิบก่อน อ่าร้อยสิบคล่องก็ร้อยยี่สิบไปเรื่อยๆนะครับร้อยยี่สิบ อ่าร้อยยี่สิบก็ร้อยสามสิบไปเรื่อยๆร้อยสามสิบดูสิ ร้อยสามสิบคล่องก็ร้อยสี่สิบไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า มือเราจะไหวนะครับอ่าร้อยสี่สิบ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็เล่นไปจนลักษณะที่มือเราจะไหวนะครับมือเราจะไหวนะครับแต่ละคนมีขีดความสามารถของมือขวาไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าอย่าลืมครับในในพอเล่นเร็วๆปุ๊บเราก็เล่นสลับกับการเล่นช้าๆไป ในการซ้อมแล้วก็เล่นลักษณะเป็นสวิง อ่าเล่นสลับกันนะครับผมแล้วคราวนี้ก็ กับการเรื่องนะครับเล่นให้มันเร็วขึ้นก็จะกลายเป็นเอ่อ ไม่ใช่เรื่องยากต่อไปไงเดี๋ยวลองทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ